สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาดูการซ่อมปั๊มออกซิเจนตู้ปลาด้วยตัวเองนะครับ อาการของปั๊มตัวนี้คือเป็นปั๊มเก่าผมนะครับ ลมออกหัวเดียวนะครับ ซึ่งปั๊มมีสองหัวนะครับ เกิดจากอะไรนั้นก่อนติดตามรับชมฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ